สวัสดีค่ะหนิง Karmic Kensho ชาวราศีมีนประจำวันที่ 31 สิงหาคม ถึงวันที่ 6 กันยายนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวมีนมีเกณฑ์ที่จะได้รับความเมตตา ความเอ็นดูนะคะ อาจจะได้รับการอุปถัมภ์จากญาติผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้หากมีปัญหานะคะ อาจจะพบเจอคนที่มีอำนาจผู้ใหญ่ ให้การช่วยเหลือได้นะคะ ขอให้ชาวมีนเนี่ยเอ่ยปากขอนะคะ ในเรื่องของการทำงานก็มีบรรยากาศที่ดีมากขึ้นนะคะ ให้คุณ รู้จักพูดรู้จักเจรจาเนี่ยก็จะเป็นที่รักของคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็จะให้ความ ช่วยเหลือคุณมากขึ้นนะคะ จากที่เดิมบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานเครียดๆบ้าง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่จะเคลียร์ปัญหาติดค้าง แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือกลับมาแทนนะคะ หลายรายนะคะที่กำลังมองหาเรื่องผ่อนบ้านผ่อนรถหรือว่าซื้อของจำเป็นให้กับตัวเองหรือครอบครัวเนี่ย สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีที่จะได้ติดต่อเรื่องการเงินการธนาคารนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของสินเชื่อการผ่อน รวมทั้งการ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของภาระหนี้สินต่างๆ ในสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ชาวมีนเนี่ยจะเคลียร์ได้นะคะ จัดแจงได้ ในเรื่องของความรักนะคะ ท่านที่ยังโสดก็มีเกณฑ์ที่จะต้องทุ่มเทนะคะ พยายามเป็นผู้ให้ก่อนนะคะ แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะทำคะแนนได้นะคะ หากสนใจใครอยู่เนี่ย ก็ให้พยายามสม่ำเสมอให้มากนะคะ ก็จะสำเร็จได้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะ ได้ใช้จ่ายร่วมกัน ได้พักผ่อนร่วมกัน มีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะ รู้จักให้รู้จักรับ แล้วก็จะมีความแฮปปี้มากนะคะ ในสัปดาห์นี้สำหรับชาวมีนที่มีคู่แล้วค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ Karmic Kensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube Karmic Kensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ